บทที่41 ตรรกศิลา พราหมณ์อีกส่วนหนึ่งจะแยกไปทำหน้าที่การรักษาพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งในการเป็นที่พึ่งของประชาชน โดยมีสถานที่อีกแห่งหนึ่งแยกออกไปเรียกว่าอโรคยาสถาน เปรียบเสมือนโรงพยาบาล ทุกวันจะมีคนป่วยเดินทางเข้าออกเพื่อไปรับการรักษาจำนวนมาก วิธีรักษาส่วนใหญ่จะใช้สมุนไพร ซึ่งมีคนทำหน้าที่เตรียมสมุนไพรด้วย การตากแห้ง การบด ต้ม และกรรมวิธีอื่นๆ โดยมีหัวหน้าพราหมณ์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านประจำอยู่ มีทั้งการรักษาด้วยการนวดกดจุดคลายเส้น ให้กินยาสมุนไพร การประคบ และการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่เป็นศูนย์กลางการประสิทธิ์ประสาทวิชาทางการแพทย์นี้ ตั้งอยู่ที่เมืองตักศิลา ซึ่งห่างจากเมืองสาวัตถีไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 240 กิโลเมตร นอกจากวิชาที่เกี่ยวกับการแพทย์แล้ว เมืองตักศิลานี้ยังได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการศึกษาสรรพวิชาระดับสูงต่างๆของพราหมณ์ หลักๆจะเป็นวิชาพระเวทที่เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเทพต่างๆในศาสนาพราหมณ์ และยังมีสำนักศิลปวิทยาการแยกย่อยอีก 18 สำนักได้แก่ สำนักไวยากรณ์ การใช้ภาษา สำนักวิชากฎเกณฑ์ทางสังคมหรือนิติศาสตร์ สำนักภาษาต่างๆที่นอกเหนือจากภาษาหลัก สำนักการเขียนการประพันธ์ สำนักการปกครอง สำนักการการรบ สอนการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น ดาบ กระบอง ธนู และอื่นๆ สำนักประวัติศาสตร์เทพเจ้าต่างๆ สำนักโหราศาสตร์ผูกดวงชะตาตามนักกษัตริย์ คำนวณดูดาวดูฤกษ์ยาม สำนักการคำนวณตัวเลข สำนักศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ ด้านปรัชญา สำนักพืชสมุนไพรการปรุงยาและการแพทย์ สำนักเกี่ยวกับการค้า สำนักภูมิศาสตร์ จำนวนนักศึกษาของแต่ละสำนักจะขึ้นอยู่กับความมีชื่อเสียงของอาจารย์เจ้าสำนักนั้นๆ ท่านโพเชครับ แสดงว่าเมืองตักศิลานี้ก็อยู่ในประเทศของผมด้วยใช่ไหมครับ เพราะมันห่างจากกรุงสาวัตถีแค่200 กิโลเมตรเอง ผมถามท่านโพเช ถูกต้อง เขาตอบ ท่านพอจะบอกได้ไหมครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าผมเสร็จสิ้นการเดินทางนี้แล้ว ผมจะลองไปสำรวจและพิสูจน์ด้วยตัวเอง ผมพูด ถ้านับจากจังหวัดแพร่ที่เป็นเมืองสาวัตถี ไล่ลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ จะมีเมืองเมืองหนึ่ง ที่จริง ชื่อของเมืองนี้เกิดจากการทอนเสียงให้สั้นลงตามกาลเวลา จากที่เคยเรียกว่าตักศิลา นานเข้าก็เหลือสั้นๆว่าเมืองตรัก เมืองตัก หรือเมืองตาก ตามที่เธอรู้จักกันในปัจจุบัน เขาตอบ คือจังหวัดตากนี่เองหรือครับ ผมถามด้วยความรู้สึกแปลกใจ ใช่ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นตัวเมืองณปัจจุบันนะ จุดที่เป็นที่ตั้งของเมืองตักศิลา คืออำเภอหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ที่นี่เคยมีสิ่งปลูกสร้างที่กินอาณาเขตกว้างใหญ่ มีปราสาทที่ทำจากหินที่มีราคาแพงจำนวนมาก มีผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสน เดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อมาร่ำเรียนวิชาต่างๆ สถานที่แห่งนี้จึงมีพื้นที่กว้างขวาง และมีสถานะเป็นเมืองหลวงของแคว้นนี้เลยทีเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไปกว่า 2,000 ปี สถาบันแห่งนี้ก็เลือนหายไป เมืองก็ถูกทิ้งร้าง ตัวอาคารที่เคยเป็นหินได้ถูกรื้อและขนไปสร้างวัดและกำแพงเมืองในยามสงครามจนหมด เหลือเพียงส่วนที่เป็นฐานรากที่ไม่สามารถรื้อถอนไปได้ฝังอยู่ใต้ดิน ต่อมาเมื่อชาวบ้านเห็นซากของฐานรากที่มีลักษณะเป็นคานสี่เหลี่ยมแบบเป็นห้องๆจำนวนมากมาย ดูเหมือนเป็นรากฐานของโบสถ์วิหาร และมีลักษณะเป็นตารางคล้ายกับคันนา ชาวบ้านจึงพากันเรียกบริเวณแห่งนี้ว่า นาโบสถ์ ซึ่งปัจจุบันคือตำบลนาโบสถ์ ท่านโพเชอธิบาย ท่านครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเรื่องจริง เพราะประวัติศาสตร์ที่ผมเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กคือ เมืองตักศิลานี้อยู่ที่ประเทศอินเดีย ผมแสดงความเห็น ที่จริงเธอสามารถสำรวจเข้าไปในความทรงจำของอชิตะได้นะ เพราะเขาเคยเรียนที่นี่เหมือนกัน เอาเป็นว่าพราหมณ์ที่มีสถานภาพชั้นสูง คืออยู่ในตระกูลพราหมณ์ของเมืองใหญ่ๆ และได้รับการวางตัวว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ มักจะถูกส่งมาเรียนที่นี่กันทั้งหมด เพราะที่นี่เปรียบเสมือนเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำ คล้ายกับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่บุคคลสำคัญต้องไปเรียน และเป็นที่ประสาทวิชาให้กับเหล่าเจ้าชายจากเมืองต่างๆ ทุกคนล้วนเคยผ่านการศึกษาจากที่นี่ รวมถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองสาวัตถีนี้ด้วย เขาตอบ ผมก็อยากรู้นะครับว่าหน้าตาสถาบันตักศิลานี้เป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ผมอยากรู้มากกว่าคือ ท่านภาวรีจะออกบวชอย่างไรครับ ผมเสนอ ตามใจเธอ มันเป็นสิทธิ์ของเธอนี่ การเดินทางจากสำนักของท่านภาวรีไปยังพระราชฐานนั้น ดูทุกคนจะมีความตื่นเต้นมากกว่าทุกครั้ง เนื่องจากข่าวการขอออกบวชของท่านภาวรีได้ถูกแพร่กระจายไปตั้งแต่เมื่อคืน ซึ่งท่านเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียง และมีผู้คนเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก คนที่รู้ข่าวจึงพากันมายืนรออยู่ตลอดสองข้างทาง จากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอเห็นมีคนเยอะก็ไต่ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น ข่าวการจะออกบวชของท่านจึงแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่ง ฉันรู้สึกว่าชาวเมืองจะรู้ข่าวการขอออกบวชของฉันกันหมดแล้วนะ ท่านภาวรีหันมาพูดกับผม ขณะที่กำลังเดินไปตามทางเข้าเมือง ขอรับ เป็นไปได้ว่าผู้ที่ส่งข่าวไปยังสำนักราชวัง เพื่อขอเข้าเฝ้าเมื่อคืน คงจะแพร่งพรายข่าวนี้ไปบ้าง ผมตอบ ฉันว่าเรื่องนี้คงจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่ทีเดียวสำหรับพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านภาวรีตั้งข้อสังเกต แน่นอนขอรับ ผมตอบ เป็นอย่างที่ท่านภาวรีคาดการไว้จริงๆ เมื่อคณะของเราเดินทางถึงท้องพระโรง ซึ่งเป็นสถานที่เข้าเฝ้า โดยปกติพระเจ้าปเสนทิโกศลจะเสด็จออกมาหลังจากที่ทุกคนพร้อม แต่ครั้งนี้เมื่อพวกเราก้าวเข้าไปในท้องพระโรง ก็เห็นพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่งประจำที่รออยู่ก่อนแล้ว และทันทีที่ท่านภาวารีไปถึง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเดินมาหาทันที เมื่อท่านภาวารีนั่งประจำที่ของท่านเรียบร้อย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ก้มลงกราบตรงเบื้องหน้าอย่างนอบน้อม วันนี้ข้าขอกราบท่านในฐานะศิษย์ที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชามาจากท่าน มิใช่ในฐานะของกษัตริย์ พระเจ้าประเสนทิโกศลที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วน จึงนั่งลงกับพื้นด้วยความยากลำบาก พร้อมกับประนมมือพูดกับท่านภาวรี พระองค์รู้ความประสงค์ของการมาเข้าเฝ้าของฉันแล้วใช่ไหม ท่านภาวรีถาม ข้าต้องการได้ยินจากปากของท่านเองว่า เรื่องที่ข้าได้ยินมานั้นไม่ใช่ความจริง พระเจ้าปเสนทิโกศลพูด ฉันต้องการจะออกบวชตามวิธีดาบส นี่คือความประสงค์ที่แน่วแน่ของฉัน ท่านภาวรีตอบ ท่านขอรับ ได้โปรดทบทวนอีกสักครั้งเถิด พระเจ้าปเสนทิโกศลขยับตัวเข้าไปใกล้ท่านภาวรีจนเกือบจะชิด ฉันทบทวนดีแล้ว ท่านภาวรีตอบ ท่านเป็นทั้งอาจารย์ของพ่อข้า เป็นทั้งอาจารย์ของข้า และเมืองนี้ก็มีแต่ท่านเท่านั้นที่เป็นเสาหลักในการตัดสินใจชี้ชะตา ที่เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองและยืนหยัดเป็นแคว้นสำคัญ ก็เพราะท่านอาจารย์ หากท่านไม่อยู่เสียแล้ว เห็นทีความยิ่งใหญ่ของเมืองสาวัตถีจะเหลือเป็นแค่ตำนาน พระเจ้าปเสนทิโกศลพูดด้วยสายตาวิงวอน ขอให้พระองค์คิดเสียว่าวันนี้ฉันได้ตายจากไป ซึ่งเรื่องนั้นต้องมาถึงสักวัน จะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน ท่านภาวรีตอบ อ๋อ ก็จริงของท่านอาจารย์ แต่ขอเวลาให้ข้าได้เตรียมตัวเตรียมใจก่อนได้ไหม พระองค์พูด เรื่องนั้นคือปัญหาของพระองค์ ซึ่งฉันได้เตรียมการไว้แล้ว ฉันได้สืบทอดบุรุษที่จะมาทำหน้าที่แทนฉันไว้มากมาย แต่สำหรับตัวฉัน นี่ก็คือปัญหาที่มิอาจให้ใครมาทำแทนได้ นี่คือช่วงบั้นปลายชีวิตของฉันแล้ว ฉันมีเวลาเหลือน้อยเต็มที ซึ่งมิอาจรู้ได้ว่าเป้าหมายสูงสุดที่ฉันปรารถนานั้นจะต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ หากฉันไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีโอกาสแล้ว ท่านภาวรีตอบ อ๋อ ขอร้องเถิดท่านอาจารย์ โปรดไตร่ตรองเรื่องนี้เพื่อข้าสักครั้ง พระเจ้าปเสนทิโกศลพูดพร้อมกับเอื้อมมือทั้งสองไปจับที่หัวเข่าของท่านภาวรี ฉันตั้งใจแล้ว ฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ ท่านภาวรีย้ำ ถ้าอย่างนั้นศิษย์จะขอสร้างวิเวกสถานสำหรับกิจของดาบสให้กับท่านอาจารย์อาศัย แต่ไม่ไกลจากพระนครนี้จะได้ไหมขอรับ ข้ารับรองว่าจะไม่รบกวนท่านอาจารย์ พระเจ้าปเสนทิโกศลเสนอ ท่านภาวรีนั่งคิด อ๋อ ศิษย์จะได้ดูแลท่านอาจารย์เรื่องการขบฉัน อาจารย์จะได้มีเวลาสำหรับความสงบได้อย่างเต็มที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลยื่นข้อเสนอที่ทำให้ท่านภาวรีต้องคิดหนัก แต่ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีต่อทั้งสองฝ่าย ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ฉันจะถือว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดี ที่เราทั้งสองจะได้ค่อยๆปรับตัว ฉันขอรับข้อเสนอนี้ของพระองค์ ท่านภาวรีพูด อ๋อฮ กราบท่านอาจารย์ที่เมตตา ศิษย์จะรีบดำเนินการเรื่องวิเวกสถานแห่งนี้ให้ท่านโดยเร็วที่สุด พระเจ้าปเสนทิโกศลพูดด้วยความดีใจ หลังจากนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้พระราชทานที่ดินที่มีลักษณะเป็นป่า นอกเขตเมืองที่ไม่ไกลนัก ให้เป็นสถานที่สำหรับการบำเพ็ญภาวนา โดยพระองค์ได้กำหนดอาณาเขตด้วยการล้อมรั้วสถานที่แห่งนั้น เพื่อไม่ให้มีสิ่งใดเข้ามารบกวน และได้พระราชทานทรัพย์สร้างอาสมเล็กๆที่เรียบง่าย ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนัก เป็นจำนวนทั้งสิ้น 150 หลัง เนื่องจากมีคณะพราหมณ์ทั้ง 15 คน และพราหมณ์คนอื่นๆ ที่พร้อมใจกันออกบวชตามท่านอาจารย์ รวมทั้งผมด้วย ถึงแม้ท่านอาจารย์จะดำริว่าไม่ต้องสร้างที่อยู่อาศัยให้ใหญ่โตหรูหรา ไม่ต้องมีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรให้เป็นภาระ แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลก็อดไม่ได้ที่จะเพิ่มเติมสิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไป เพราะไม่ต้องการให้อาจารย์ของตนอยู่อย่างลำบาก เช่น ขุดบ่อน้ำเพื่อใช้สำหรับบริโภค สร้างหอฉันที่ทุกวันจะมีข้าราชบริพารนำภัตตาหารมาถวาย สร้างสระที่จะใช้ส่งน้ำชำระร่างกาย สร้างอาสมเรือนนอนและเครื่องนอน และสร้างโรงเก็บน้ำมันไขที่จะใช้จุดไฟในยามค่ำคืน พระองค์ได้สร้างสถานที่แห่งนี้เสร็จภายในเวลาเพียงแค่ 30 วัน จากนั้นท่านภาวรีและศิษย์อีกจำนวนหนึ่งจึงย้ายเข้าไปอยู่ ท่านภาวรีกับเหล่าลูกศิษย์และผมจึงได้ชื่อว่าเป็นเพศดาบสอย่างเต็มตัว หยุดกิจวัตรทางโลกทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง ละเว้นการมีความสัมพันธ์กับครอบครัว มุ่งปฏิบัติจิตภาวนา กินอยู่แบบเรียบง่าย ไม่มีสิ่งของบำรุงให้เกิดความสะดวกสบาย เพื่อขัดเกลากิเลส ถือศีลมากขึ้น เป็นร้อยข้อ ใช้ชีวิตทุกวันอยู่กับตนเอง โดยการนั่ง ยืน เดิน อยู่ในที่ที่สงบ วิเวก ปราศจากผู้คน อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ ที่มีเพียงพื้นที่สำหรับนอน โดยแต่ละหลังจะตั้งอยู่ห่างๆกัน โดยมีต้นไม้น้อยใหญ่ เป็นกำบังธรรมชาติไม่ให้รบกวนกัน ในหนึ่งวัน ทุกคนจะเจอกันเฉพาะเวลาเช้า คือตอนกินอาหาร ซึ่งจะกินเพียงมื้อเดียว และจะเจอกันอีกครั้งตอนเย็น เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เวลาผ่านไปประมาณ5 ปี ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อความสงบวิเวก แต่ในความเป็นจริงก็ยังมีเหล่าเสนาบดี และพราหมณ์ที่รับช่วงต่อในการให้คำปรึกษาปัญหาบ้านเมือง เข้าไปรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา รวมถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลเอง ที่มักจะเสด็จไปในยามเย็น เพื่อสนทนาปัญหาต่างๆที่พระองค์ประสบมา จึงทำให้ไม่สามารถตัดขาดจากเรื่องทางโลกได้อย่างแท้จริง จนวันหนึ่ง ขณะที่ปลอดจากการต้อนรับแขก ท่านภาวรี จึงมีดำริกับลูกศิษย์ทุกคนว่า เห็นทีว่าเราจะต้องแสวงหาสถานที่แห่งใหม่ ที่สงบวิเวกมากกว่านี้ การอยู่ใกล้เมืองเป็นอุปสรรคต่อกิจวัตรของเพศดาบส เรายังต้องรับรู้เรื่องราวทางโลกอยู่เป็นนิจ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการเป็นมหาปุโรหิต ท่านภาวรีพูดขึ้น ท่ามกลางศิษย์ในการประชุมประจำวัน พระอาจารย์เห็นสมควรอย่างไร พวกกระผมก็พร้อมจะปฏิบัติตามขอรับ ผมตอบแทนคณะดาบสทุกคน จากนั้นไม่นาน ท่านภาวรีดาบสก็ได้ทูลเจตนารมณ์นี้ต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งก็เป็นอย่างที่คาดการณ์กันไว้คือ พระองค์ทั้งอ้อนวอน ทั้งขอร้องให้ท่านภาวรีอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ แต่ครั้งนี้ไม่เป็นผล ท่านภาวรียังคงยืนยันหนักแน่นที่จะออกไปแสวงหาสถานที่แห่งใหม่ ที่มีปัจจัยพร้อม จนพระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นว่าไม่อาจจะทัดทานได้ จึงสั่งการให้เตรียมไพร่พลจำนวนหนึ่ง ออกติดตามคณะของท่านภาวรีไป หากท่านเห็นว่าที่ไหนสมควรแก่การพำนักอาศัย ก็ให้ไพร่พลเหล่านั้นช่วยอำนวยความสะดวก อย่าให้ท่านต้องลำบาก และพระองค์ก็ได้พระราชทานทรัพย์จำนวนหนึ่ง เพื่อใช้จ่ายระหว่างทาง